ว้าใหม่ดูบัดนี้พญา เว้าใหม่ดู บางหนึ่งวางใดก่อ มันเฒ่ามันเป็นใดก่อ
เอา เฒ่ามาแล้ว เนื้อเหี่ยวหนังย่าน หูตาเสียก็บ่คือยังน้อย บ่คือสอยว้อยหน้า โสภางามผ่อง ซั่นตั๊ว
โอ้ เว้าพญาก็เว้าเก่ง ฝันก็ฝันดี บัดนี้เริ่มถามใหม่ ฝันล่าสุดนี่ฝันเมื่อคืนแม่นบ่ ล่าสุดนี่ฝันเมื่อคืน
ฝันว่า
ก่อนหน้านั้นซะก่อน ก่อนหน้านั้นเจ้าฝันว่าตู้ เห็นตู้คำเหวอที่ลาวตายแล้วนี่เนาะ
เออ เออ เออ
เออ ลาวสิกำลังสิย่างไปซื้อเลขสมบอกว่า
จักอยู่ไสบัดนี้กูโดนย่างไปพ้อ คำเหวอซั่น มึงสิไปหยังว่าซั่น กูว่า อันข้อยสิไปซื้อเลข มันว่า มึงสิซื้อตัวใด ซื้อ 70
ซื้อ 70 ตัวเดียวโคโลนี่
เออ
เสด็จตื่นขึ้นมาทันทีเลย
เว้าแล้ว
มื่นตาเมาโลดบ่บัด
เว้าแล้วมันก็ย่างไป คำเหวอน่ะ มันก็ย่างไปพุ้น
เท่านั้น
มื้อคืนนี่อัน ฝันว่าไปเฮียนอีอิน เฮียนบักจื้อ
ได้เสี่ยงเลขตัวนี้บ่ ได้เสี่ยงเลข 70 บ่ ก่อนสิมา
บ่ได้เสี่ยง
บ่ได้เสี่ยง โอ้ ก็แปลว่า ฝันคืนแรกสิเป็นเลขล่าง
พุ้น กูไปเฮียนบักจื้อ เฮียนอีอินพุ้น
เดี๋ยว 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 ตู้จื้อว่างเดือน 5 ที่ให้เลข 50 เม็ดเดียวว่างหนึ่งนี่บ่ เอ้า ในฝันน่ะ ฝันว่าไปหาลาวอยู่หั่น
ไป จำบ่ เออ ไปหาอีอิน บ่ไปหาบักจื้อ เฮียนบักจื้อ ไปเฮียนบักจื้อพุ้น พุ้น
ตู้จื้อรถสีขาวหั่นบ่
เออ พุ้นละ
แม่นบ่
กูเลยไป กูขึ้นไป บัดนี้อีสุกรถ แม่เขาน่ะตายแล้วดิ ยายสุกน่ะ แม่เฒ่าบักจื้อน่ะ ตายแล้ว บัดนี้เลยอันอยู่นำเด็กน้อยผู้นั้น เด็กน้อยก็หงายไว้อยู่
เออ
มันก็หัวอยู่บักนั่นน่ะ บักน้อยๆน่ะ
เออ
บัดนี้กูเลยเข้าไป ไปหยอกบักน้อยๆน่ะ เอามือยุบมันจังเสีย จังเสีย เนี่ย เอามือยุบ
ครับ ครับ
ยุบท้องมัน
ครับ
บัดนี้มันโลดหัวใส่กู
มันหัวเลย
เออ บัดนี้อีสุกมันเลยลุกหนีหั่นนี่
อันผู้ตายที่ว่าผู้ตายแล้วนี่ ก็เลยลุกหนี
เออ ลุกหนี มันบ่เว้านำ มันบ่อวยหน้ามาซ้ำ
ครับ
มีแต่กูหยอกหลานมัน บักนั่นบักน้อยๆ ตอนนั้น เมื่อคืนเนี่ย มือยุบ ยุบท้องมันจังซี่
สิตีตัวใดบัดนี้ฝันนี่เอา
ฮะ
สิตีตัวใด มันเป็นเลขแล้วเด้ มีข่อยเนี่ย ข่อยมีในใจแล้ว ข่อยถ้าเถียงเจ้าเดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยว
เออ ให้เจ้าตีซะก่อน ข่อยค่อยสิเถียง
อุ้ย พัน
ฮะ
มีตู้ว่า 91 พุ้นนี่
นั่น ตีคือกัน
มีตู้ว่า 91 พุ้นนี่
91 แม่น
อันก็สิว่าซั่น กูเป็นเก้านี่ล่ะ
เป็นเก้า
เด็กน้อยเป็นหนึ่งหั่น กูว่า กูตีไปจังซั่น
ตีเป็นผู้เฒ่าเก้า เด็กน้อยเป็นหนึ่ง ผู้ตายตีให้แน่แม่ห่วย
ฮะ
ผู้ตายตีให้แน่
ผู้ตายน่ะ
ตายก็ตีหกโลดน่ะเนาะ
ตี 6 ติ
เออ
โอ้ย จักกูบ่ฝันจังซั่นจักเทื่อเว้ยเนาะ
ตาย เพิ่นตายแต่โดนปานใดแล้ว
โอ้ย ได้หลายปีแล้วดิล่ะ หลายปีแล้ว 5-6 ปี 7 ปีแล้ว
คันตายใหม่นี่เพิ่นว่าให้ตีเป็น คันตายใหม่นี่ ให้ตีเป็น 6 คันตายโดนให้ตีเป็น 0
ก็จังว่า 0 0 โอ้ย 0 ก็สิ 0 หยัง 01 ต้นตัว
เออ 09 บ่
09
เออ
คืออยู่ดิ
109 ส่วนตัว
อ้าว
แม่นว่าซั่นน่ะ
แม่นคืออยู่ดิเหรอ คืออยู่
ลางคนสงสัยเป็นหยังตายนะ ตายนะเป็นหยังคือได้ไอ้นั่น คือได้ตีเป็น 6 ว่าซั่นว่า
คนฝันเห็นโลงศพนี่ กูเลยว่าโลงศพมันเป็น 6 ดิ กูว่า
แม่น ที่เกี่ยวกับคนตายนี่มันมักเป็น 6 คันบ่เป็น 6 ก็เป็น 0 เท่านั้น
นั่นแหละ นี่ล่ะ เท่านี้ล่ะล่ะ
สิเป็นเลขอยู่ดิงวดนี้
เป็นเลขดิ
เออ น่าสิเป็นเลข น่าสิเป็นเบอร์อยู่ดิ
เดี๋ยว เพราะว่าอันนั้นกูบ่ฝันเห็นเฮือนเขาบักกึ่งจักเม็ด กูเข้าไปในเฮือนเขา ไปเห็นเด็กน้อยกับอันยายสุขหั่นล่ะ กูเลยเอามือ กูเลยเอามือหยุมท้องมัน
เออ
มันหดหัวหั่น บักน้อยๆ
เออ
มันหัวใส่กู
โอ้
เด็กน้อยผู้ชาย
บ่
กูว่าได้ตีว่ามันสิ 91 ซั่นกูว่า
เอา 70 นี่ครับ นี่โลด เอา 70 ครับ อันนี้โลด เอา 70 ครับ 190 เลย เนาะ เขียนไป เอาจั่งซี้เลย ว่ามันเซียนตีเลขผู้หนึ่งอยู่นี่เดี๋ยวนี้ ความหมายคันตีงวดใดบ่มีผิด ว่าแต่ผู้ฝันแม่น ถืกโป้งโลด ว่าแต่ออกมา
จักสิแม่นบ่แม่นแล้วล่ะ มันก็ กูก็เว้าให้มึง
บ่แม่นว่านั่นดอก ว่าเพิ่นข่อยนี่ฝันมาโลด ข่อยนี่มันเซียนตีเลขคักๆ อีหลี ว่าแต่ผู้ฝันฝันมานี่ข่อยตีปั๊บโลดตีเลข ข่อยเถียงฮอดพระลางเทื่อน่ะ พระฝันแต่ว่าตีเลขบ่แม่นคือข่อยนะ ข่อยก็เลยเถียง ข่อยสิบอกเลย เว้าเพิ่นคันข่อยตีเลขเนี่ย คันบ่ออกตัวนี้ออกตัวใหม่โลด ข่อยตีไปนะ คันบ่ออกตัวนี้ออกตัวใหม่ปั๊บแป๊บโลด เอ้า บัดนี้ เขียนแต่
เออ อย่างเดียวต้อง
<laughs> มันแม่นแล้วล่ะเลข 091 นั่นน่ะ 190 นี่มันแม่นละ
ว่า ดี
กับ 70 เดี๋ยวให้ข่อยถามเนี่ย บัดนี้หน้าวังเดือน 5 เพิ่น มันเป็นตาไปหาเพิ่น เพิ่นเป็นตาเว้านำบ่ เป็นตาคุย เป็นตาหยังนำได้บ่
จักแล้ว ผีวังเดือน 5 ฮ้ายฮ้าย
ฮ้ายก็เป็นหยัง ข่อยบ่ได้ไปสัมภาษณ์ผีเด้
ก็จังว่าเว้าให้ฟัง
ข่อยก็ย้านคือกันนี่ ผีก็ได้
ตู้จื้อลาวอยู่หน้าพุ้นบ่
บ่ ก็สัมภาษณ์เพิ่นนั่นล่ะ
จังว่า
บัดนี้มันเป็นจังซี่เด้ ก็อยากไปสัมภาษณ์เพิ่น อยากได้ตัวเลขไปโพดไปผายให้เอฟซี คันเอฟซีถืกเลข เอฟซีก็ ผีก็ได้บุญได้บารมีคือกันดิ เอาสมมุติว่าบอกเลขถืกนี่
ไปเบิ่งไปหยังซั่น
หั่นตั๊ว มันบ่แม่นจังซั่นดิ ผู้เป็นผี ผู้เป็นภูมิอยู่นำไฮ่นำนาเนี่ย เพิ่นมาบอกเลขเนี่ย คันคนถืกเลข คนก็เฮ็ดบุญเฮ็ดทานแม่นบ่ เพิ่นก็ได้บุญได้ศีลได้บุญได้ทานคือกัน มันข่อยเชื่อว่าจังซั่นดิ
ได้ไปเกิดพร้อมเนาะ
ได้ผุดได้เกิดพร้อมพุ้นล่ะเนาะ คำว่าอยากผุดอยากเกิดก็ได้บุญได้ทานไป เขาเจ้าสิเฮ็ดบุญเฮ็ดทานให้โลดดิ คันพวกเขาเจ้าบอกเขาเจ้าถืกว่า
แม่น
มันเข้ามาจักงวดแล้วบัดนี้ ไอ้เลขวังเดือน 5 นี่
งวด เอา นี่ละงวดที่สองน่ะ
นี่งวดที่สอง โอ้ย มันมีโอกาสถืกอีกเด้องวดนี้เด้อ ก็สิว่าจั่งซั่น เพราะว่าเลขนะครับ มันเคยเข้าไส มันสิเข้าอยู่ประมาณสองสามงวด มองโหดอีหลีนี่เต็มที่ ข่อยเคยเห็น 11 งวด เต็มที่
โอ้ คันปานนั้นอีหลีมันก็โพดเว้ย
เออ ข่อยเคยเห็นน่ะ ข่อยเคยเห็น 11 งวด
นี่เปียงส่วนตานี่เปียงพาไป
ฮะ
ส่วนตานี่เปียงพาไป
วังเดือน 5 น่ะ โอ้ย เราก็สิยาก สานกะตากะซ่าเราตัวเนาะ
ไปเที่ยว
ข่อยว่าเท่านั้นแหละ
ฮะ
คิดว่าเท่านั้นแหละ
ผ่าน
บ่มีอีกหรอก
เลขน่ะติ เอ้า ถืกผิดเป็นเรื่องธรรมดา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ซั่นตั๊วอีแม่เนาะ ถืกผิดก็จักสิเฮ็ดจั่งใดแล้ว เฮาก็อยากถืกอยู่ มันหังสิผิด เอา ถือเลขให้แหน่บาดนี้ เอาโชคเอาหมาน อ่ะ หันมา หันมาพี้บัด หันมาโซ่
ก็นั่นได้เบิ่งผู้เดียวดิ
เขียนว่า 91
นี่เป็นเลขคุณยายฝันแม่นนะครับ งวดวันที่ 16 สิงหา 2568 พี่น้อง เลขตีซ้อยกันวันต่อไป แต่ว่าตรงตัวนี่คือเล่าฝันเนี่ย
โอ้ มืดมาก
ฝันได้ 70
เลขใหญ่กว่าเทิงฟ้า
เออ
ขึ้นมาแล้ว
เลขกำลังผู้รับเหมากำลังมา ยายเล่าฝันว่ามีคนตายหั่นล่ะ คนเสียชีวิตแล้ว มาบอกว่ากำลังสิไปซื้อเลข สิซื้อ 70 ตัวเดียว เพิ่นว่าจั่งซั้น ส่วน 91 หรือว่า 109 หรือพวกนี้นี่คือเป็นเลขฝันที่สองเมื่อคืนนี้ ลาวฝันว่าไปเล่นอยู่เฮือนคนที่ตายไปแล้วคือกันนี่ละ ตายสองคืนละ ฝันเห็นแต่คนตายนี่สองคืนละ เพราะว่าฉะนั้นนี่ศูนย์มันสิหนีไปไสเสีย เปลี่ยนไปบ่ได้ ไม่ศูนย์ก็หก เอาหกมาใส่โลดนี่ สับกลางเลย แต่บัดนี้ไปเฮือนคนตายนี่ก็คือ ไปเห็นเด็กน้อยก็เลยหยอกเด็กน้อย ไปหยอกเด็กน้อย เด็กน้อยก็เลยหัว หัวนั่นก็คือ บ่ตีหัวเป็นห้าเป็นหยังดอกติ เด็กน้อยหัวน่ะ ก็ตีเป็นหนึ่งโลดบ่เด็กน้อย
ตีเป็นหนึ่ง
ก็เป็นที่มา 109 เอา พ่อพี่น้องท่านใดที่เห็นต่างนะครับ ลองวิเคราะห์เบิ่ง คอมเมนต์ใต้คลิปครับ แบ่งปันแนวทาง คนเฮารู้บ่คือกัน คนเฮาประสบบ่คือกัน ลัทธิไผลัทธิมัน ลองพิจารณาเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องครับผม คาเทียได้โชคได้ชัยนำกัน ผู้ใดฝันว่า เคยฝันว่าจังซี่ แล้วมันออกตัวใดจังซี่นะกะ คอมเมนต์ใต้คลิปมาครับ ฝากต้อนกัน แบ่งปันแนวทางกัน อ้าว ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ พี่น้องครับผม เอา ขอบคุณคุณยายหลายๆ ครับ สวัสดีครับ